หนุ่มชื่อดังน้ำตาซึมชีวิตดีขึ้นมาก ดาราสาวหมื่นล้านเซอร์ไพรส์วันเกิด เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากเวอร์ระหว่างยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดังเนท MyMateNate กับนักแสดงทายาทหมื่นล้านเอวาปวรวรรณวีรภุชงค์หรือเอวาตลกหกฉาก โดยทั้งคู่ได้ร่วมงานด้วยกันบ่อยครั้งทำคลิปลง YouTube ด้วยกันบ่อยครั้ง น่ารักใจเจ็บจนแฟนคลับฟินหนักมาก อย่างล่าสุดเนื่องในวันเกิดของหนุ่มเนทเอวาก็ไม่พลาดที่จะมอบของขวัญวันเกิดให้ ซึ่งของขวัญวันเกิดของหนุ่มเนทที่เอวามอบให้ เป็นการตามล่าสมบัติที่หนุ่มเนทจะต้องตามมาหาจนกว่าจะเจอของชิ้นนี้โดยเอวาก็ได้เผยแพร่คลิปน่ารักน่ารักนี้ลงช่อง YouTube ในตอนเอวาเซอร์ไพรส์ MyMateNate ด้วยแบรนด์เนมชิ้นแรกในชีวิต ซึ่งของขวัญวันเกิดปีนี้มี สอง ชิ้นด้วยกันคือกระเป๋าคาดอกและเข็มขัดแบรนด์เนมหรูทำเอาหนุ่มเนทน้ำตาซึมบอกไม่เคยมีใครทำแบบนี้ให้ในชีวิตเลยทีเดียว นอกจากนี้หนุ่มเนทได้บอกว่ารู้สึกพิเศษและขอบคุณเอวามากๆ ไม่ใช่แค่ของขวัญวันเกิดปีนี้ แต่สำหรับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของพี่ทุกอย่างมันดีขึ้นมากๆ